สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบคริปโตอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดตัวใหม่นะ เอาแบบมี Echo หน่อย สวัสดีท่านสมาชิก
ท่านสมาชิก
ชมรมคนชอบคริป
ชมรมคนชอบคริปโตนะครับ
โตนะครับ พอละเดี๋ยววันนี้จะมาเกี่ยวกับเกม Axie Infinity นะครับ ก็คือ ข่าวเพิ่งออกมานะครับว่า SLP นั้นไม่ต้อง bridge ไป MetaMask ก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ Binance สามารถรับฝาก SLP จาก Ronin ได้โดยตรงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยเนาะเข้าผมยังไม่ได้เคลมเลยนะ ผมมีอยู่ 3788 นะครับแม่ เล่นเองนะครับ ผมกดเคลมเลยแล้วกัน เคลมเลยเคลมเลย เดี๋ยวผมจะลองโอนแบบน้อยๆก่อนนะผมกด confirm เพื่อให้เข้ามาอยู่ใน Ronin ก่อนนะครับ เข้ามายังเข้ามายังยังไม่เข้า เข้ามายังยังไม่เข้ารอสักครู่หนึ่งนะฮะ ผลประกอบการ ก็ Axie ผมก็คืนทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใจชื้นไปแล้วนะฮะคนหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ 3788 500 กว่าเหรียญ USD นะครับ วิธีก็เดี๋ยวลองกันดูนะ นี่ครับผม reset หน้านี้ทีหนึ่งก่อนก็จะมาอยู่ในนี้ ตื้อดึงเอากดอยู่ตัวที่เดิม <laughs> กด Ronin Withdraw นะครับ <coughs> โอ้ยสำลัก เดี๋ยวผมจะลองดูนะ มีความตื่นเต้นอย่างรุนแรงเลยนะ เดี๋ยวผมจะลอง มันก็จะอยู่บน Ethereum เนาะ Asset ผมจะเป็น SLP นะ แล้วก็มันมี 377 นะ ผมลองแค่ 3 ขวดก่อนละกัน Play Safe นะฮะ ที่จริงเขาเขียนว่า only withdraw to your MetaMask wallet นะครับ ก็คือยังให้ โอนเข้า MetaMask อย่างเดียว แต่วันนี้เราจะมาลองกันนะฮะ นี่นะครับ ก็คลิกเข้าไปในโอ้ ลืมปิด ปิด ปิด ทำไมซ่อนจำนวนตรงนี้ ซ่อนสิ ทำไมไม่ซ่อนล่ะ โอเค ไม่ซ่อนก็ได้นะอ๋อ ซ่อนตรงนี้ โอเค ซ่อนแล้วนะครับ เข้า SLP อ๋อ ผมต้องพิมพ์อันนี้ต้องเข้าตัวนี้ ฝากนะครับ เมื่อกี้แอบเบลอนิดนึงนะครับ แล้วก็ SLP เนาะ Smaller Portion นะครับ แล้วก็ นี่นะฮะ เลือก Ronin นะครับ RON นะครับ แล้วเขาก็บอกถ้า ตึ๊ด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  asset from Ronin wallet please เปลี่ยนจากคำว่า 0x เป็นคำว่า Ronin ตรงนี้แทนนะฮะ โอเค แล้วก็โอเค รับทราบ ผมก็เนี่ย copy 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 ตรงนี้นะฮะ copy อันนี้นะปึ๊บ เราไปวางใน นี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยน 2 ตัวแรกอย่างที่เขาบอกนะ นี่ไง เปลี่ยนจากตรงนี้เป็น Ronin นะครับ เดี๋ยวผมก๊อปก่อนให้ตรงนะ เรามาดูกันว่ามันจะเข้าหรือเปล่า อ่ะ ขึ้นว่าผิดด้วยนะ แต่ว่า เราอยากลองอะเนาะ2แล้วกัน ทำไมผิดอะ Ronin จึกจึก ตรวจสอบว่าโรนินถูกต้อง อือฮึ ถูกแล้วนะ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะฮะ แต่ว่ามันขึ้นว่าเลขผิด บิดไม่ได้เหรอ หรือว่าเราต้องมาจ่ายตรงนี้ เดี๋ยว ผมลองมาบิดมาจ่ายตรงนี้แทน กดเซ็นตรงนี้แทน ลองดู ลองดู ก็ SLP สัก2แล้วกัน คำว่าโรนิน แล้วก็ก๊อป ตรงนี้ อ้าว ไปไหนแล้ว ต้องวางใหม่เหรอ ให้ผมก๊อปตรงนี้เลยเนาะ ง่ายดี ลองดูนะครับ เมื่อกี้เราบันบิดในหน้านู้นไม่ได้ เรามาลองหน้านี้กัน เซน <laughs> มีความตื่นเต้นนะ เอาแค่ 2 SLP นะ เพราะเขาเขียนว่าขั้นต่ำคือ 1 เอา พิมพ์ใหม่อีก โอ๊ย ปวดหัวเหลือเกิน SLP วาง โรนิน เปลี่ยนเป็นคำว่าโรนินแล้ว SLP เอา 2 ขวด next 0 มูลค่า 0.2 นะ confirm ดูสิครับ ผมส่งไป 2 ขวดนะ จะไปไหม ก็ต้องเหลือ เอ๊ะ มันต้องมาจ่ายค่าแก๊สอะไรตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย นะ ไม่มีอะไรค้างนะ ไปหรือยัง ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะ 2 ขวดนะ เห็นไหม 3786 แล้วผมมาดู มันจะเข้าหรือเปล่า อันนี้คืออันเดิมไม่เกี่ยว ผมล้างก่อน <coughs> จะมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมี SLP เข้ามาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ 4 ทุ่ม 25 นาทีนะ ยังนะครับ ยังผ่านไป 1 นาทีแล้วนะฮะ ดู transaction ในนี้ก่อน นี่ส่งไปเมื่อ 1 นาทีที่แล้ว จากอันนี้สู่อันนี้ 2 ใช่ ส่งไปอันนี้ เลขกระเป๋าน่าจะถูกนะ ไม่น่าพลาด เอ้ยมาแล้วนะฮะนี่ไงทุกคน มันเข้าแล้วนะครับ นี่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  you deposit successful นะครับ you have deposit 2 SLP นะครับเข้ามาแล้วนะครับไหนเข้าไปดูหน่อย SLP ผมไม่ซ่อนยอดของเหลือละ SLP นี่ไงทุกคน SLP เข้ามาใน Binance เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะโอ้โหได้แล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมลองโอนทั้งหมดเลยไหมอ้าว ลองดูไหม มาได้แล้วยังไงก็ได้เนี่ยแล้วไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยสักบาทเดียวนะฮะ เนี่ยฟรีค่าธรรมเนียมเลย ว้าวสุดยอดนี่วิธี ก็อย่างนี้เลยนะครับเรามาทำไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็เคลมเสร็จเนาะ คลิกเข้าไปในนี้นะครับปึ้ง กดส่งตรงนี้นะครับแล้วก็ อันนี้คือเลขปุ่มนะอย่าลืมว่าต้องเปลี่ยนที่สำคัญนะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วเข้ามาดูก่อน กดคำว่าฝากเนาะเลือก network เป็น Ronin เน้นย้ำตรงนี้เลยนะครับพอ Copy ไปปุ๊บเนี่ยสมมตินี้เป็นช่อง ใส่ ใน Ronin นะวางปุ๊บ ต้องเอา คำว่า Ronin เนี่ยตรงนี้นะครับ ไปใส่แทน 0x นะครับ ตรงข้างหน้านะ เอาคลิกยากเหลือเกิน เป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วค่อยส่งนะครับนี่เดี๋ยวผมส่งหมดเลยแล้วกัน ลองดูซิ send นี่ครับที่เคยส่งไปแล้วแล้วโหใส่ทั้งหมดเลยทั้งหมดผมเท่าไหร่นะ อ้าวลืม เท่าไหร่นะ37863786นะ3786นะครับ to Ronin กด next smaller portion นะ โอเคนะ ไม่พลาดนะ กด confirm แล้วนะปึ้ง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเข้าอีกหรือเปล่าเมื่อกี้เข้าไปแล้วไงผมลองแล้วแสดงว่าใช้ได้จริงๆนะฮะ รอมันออกไปก่อน ไม่ <laughs> อันนี้MetaMask ผิดอัน ยังไม่ออกยังไม่ออกนะครับ ดู transaction ที่ทำไปเมื่อสักครู่นี้ ผิดอันต้องคลิกดูตรงนี้ ออกไปหรือยังยังไม่ออกเลยนะฮะ อันนี้กำลัง pending อยู่นะครับ success แล้ว เดี๋ยวรอเลข transaction ยังไม่เสร็จ โอ้อย่างนี้ก็สะดวกเลยครับนี่ออกไปแล้วนะครับ ถ้าไม่เข้ามานี่ก็ร้องไห้เลยนะครับ <laughs> มารอในนี้เลยแล้วกัน เข้าหรือยัง เข้าหรือยัง นี่ทำผมก็เพิ่งทำครั้งแรกเลยนะก็ลองดูนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยเลยนะครับ รอสักครู่ รอสักครู่ นี่คลิปกี่นาทีละ ลืมเลย 9 นาทีแล้วนะ <laughs> ยังไงกราบประทานอภัยท่านสมาชิกชมรมคนชอบคริปโตด้วยนะครับ ยาวหน่อยนะฮะ คือทำไปพร้อมๆกันนะครับ เห็นวิธีผิดพลาดไปแล้ว มัน bridge ในตรง Ronin withdraw ตรงนั้นไม่ได้เนาะ มันต้องมาส่งในนี้นะฮะ ตอนแรกผมก็งงเหมือนกัน มายังอ่ะ ยังไม่มานะครับ ดู Ronin ก่อนขึ้นยัง transaction อันไหน ดูหน่อยนะครับ ยังไม่เสร็จนะประมาณว่าคนน่าจะส่งเยอะแน่เลย ใช้เวลาอยู่นะ ส่ง 2 อันเข้านะครับ ส่ง 3,000 กว่า ยังไม่เข้านะฮะ อะไรกันครับเนี่ยยัง transaction ยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวรอก่อน โอ้ นานอยู่ นานอยู่ อ๋อ มาแล้ว นี่ไง มาแล้วนะครับ your deposit อีเมลเข้าแล้ว แล้วผมก็เลื่อนดูหน่อย ตอนแรกมี 2 นะ ตุดุงมาแล้วนะครับ 3,788 โอเคนะครับ มูลค่า 16,000 โอ้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไง ถ้าใครชอบยังไงฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังภายในให้ผมด้วยนะครับ ท่านสมาชิกทุกท่านทั้งหลายยังไงวันนี้ขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ